มีคนถามหมกกบเป็นไงบ้าง หมกกบชอบมากเลยอะ เปิดฟังหลายรอบมากแม่ก็ชอบ เลือด พอแม่เป็นเลือดร้อยเอ็ด หนูว่าเป็นเลือดร้อยเอ็ดก็เลยชอบมาก มันมันดี เปิดฟังทุกวันเลยค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้เปิด แล้วก็ไปเปิดออกมาข้างนอก ถ้าพี่เนยอ่านเม้นต์หนูหนูจะรักพี่เนยที่สุด ไม่เชื่อเลยคำอะไรแบบเนี้ยแต่อ่านนะ <laughs> ไม่เชื่อแต่อ่านอ่านแล้วไม่รู้ละต้องทำ แต่ว่าเรื่องว่ารักพี่ที่สุดเนี่ย ไม่รู้ดิ เจอเยอะแบบว่าบอกรักเราที่สุดแบบรักเราคนเดียวพอสุดท้ายก็แบบไปรักคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเจอบ่อยมากเลยก็เลยแบบ เจ็บแล้วจำ ก็เลย ไม่ ค่อยเชื่อแล้วค่ะ ถูกเปล่า เขาเรียกว่าต่อไปนี้จะเป็น reaction เท่ากับ reaction <laughs> ใครรักเราที่สุดเราก็จะรักเขาที่สุดใครไม่รักเราเราก็จะไม่รักเขา ใครรักหลายคนหนูก็จะไม่แบ่งให้เยอะหนูก็จะแบ่งความรักของหนูให้แค่นิดเดียวถ้าใครแบ่งความรักของหนูให้หนูแค่นิดเดียวหนูก็จะให้เขาแค่นิดเดียวเท่านั้น <laughs> เป็นคนเจ้าแค้น เราจะ action เท่ากับ reaction นะคะต่อไปนี้ดุเปล่าขอโทษนะแกล้งเล่นเฉยๆเหมือนแค้นใช่แค้น อร่อย
อร่อยนะ
ขอขึ้นน้ำ
เอาเลิกแล้วเหรอ
ยังยัง ให้เขานั่งดูหนูกินข้าว แม่เอาไปไลฟ์มั้ง
อันไหน
<laughs> เอาไปคุยไหม
อ๋อไม่หนูไลฟ์เสร็จหรือยัง
ยังยัง
อ๋อ
ให้ทุกคนไปคุยกับแม่ เฝ้าแฟนกินข้าวเอ้ย รอแป๊บนะตัวเองเราเหลืออีกนิดเดียว
ไม่เจ็บตังแบบว่า เดียว หนูยังกินอันนี้ได้อยู่เหรอมันเผ็ดมากเลย
ไม่มันเผ็ดแต่มันอร่อยนะ
เผ็ดมากเนี่ยสู้ไม่ไหว กินเผ็ดไม่เก่ง
เฮ้ย จะไปหาขนมกินอยู่ใช่ปะ พูดจริงนะ งั้นไม่สั่งจากร้านนี้เนาะไปสั่งร้านอื่น
อืม ขนมที่นี่มีแต่รสพุดดิ้ง
มันมีไอติมด้วยนะ ที่นู่น
ไม่
อย่ารีบนะเดี๋ยวติดคอ ค่ะ โอเคหมดแล้ว อืม